คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์ของผมเองนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากฟังเรื่องผีแบบสดๆ สามารถแวะไปฟังพร้อมกันได้ทุกวันพฤหัส สี่ทุ่มครับผม ระหว่างที่รอเวลานะครับว่าเออจะมีคนขึ้นมาเล่าหรือเปล่า เอาเรื่องนี้แล้วกัน เมื่อกี้เกี่ยวกับ อพาร์ตเมนต์ไปแล้วใช่ไหม ผมเล่าเรื่องเกี่ยวกับอพาร์ตเมนต์ไปแล้ว มีเรื่องเกี่ยวกับ อพาร์ตเมนต์อีกที่หนึ่งมาเล่าให้ฟัง เพื่อนๆที่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าต้องมีเสียวสันหลังกับเรื่องนี้กันบ้างแหละ เพราะเรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ยก็เกี่ยวกับอพาร์ตเมนต์โดยตรงเลย คล้ายๆกับเรื่องเมื่อกี้เหมือนกัน คือเรื่องนี้ครับมันเป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่เขาทำงานอยู่ในประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ผู้ชายคนนี้เขาก็จะอยู่กับภรรยาเขาเนาะสองคนเช่าอพาร์ตเมนต์กันอยู่ อพาร์ตเมนต์เนี้ยจะมีอยู่หกชั้น ตัวของผู้ชายอ่ะอยู่ชั้นสี่ แล้วผู้ชายคนนี้ครับเป็นคนที่ลักษณะนิสัยเนี่ยคือค่อนข้างที่จะขยันทำงานมากเลย แล้วก็ทำงานหนักหักโหมมีการทำ โอ ที คือค่อนข้างที่จะขยันมาก จนเขาขยันแบบนี้มานานติดต่อกันหลายปี จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่ง ร่างกายของเขาอ่ะมันเริ่มฮีทขึ้นมา มันเริ่มที่จะรับกับสภาพที่ตัวเองเป็นตอนนี้ไม่ไหวละ คือเกิดอาการป่วยนั่นแหละง่ายๆ เขาก็เลยมีการไปหาหมอ หมอก็เลยมีการชันสูตรมาครับว่า เอ้ย ไอ้ที่เป็นแบบนี้เนี่ย เพราะว่าเขาอะทำงานหน้าคอมหนักเกินไปนะ มีการก้มพิมพ์ในแป้นเนี่ยมากเกินไป ทำให้กระดูกคอของเขาอะมันไม่ค่อยแข็งแรงละ มันเหมือนกับอยู่ในที่เดิมๆนานๆน่ะ ทำให้กระดูกคอเนี่ยไม่สมบูรณ์ หมอก็เลยให้วิธีการรักษามาคือ ให้เขาอะต้องใส่เฝือก แล้วก็นอนอยู่บ้านพักไปเลย ให้พักอยู่แบบนั้นนะประมาณสักเดือนหนึ่ง แล้วอาการเขาก็จะดีขึ้นเอง เขาก็เลยมีการขอลางาน ลาป่วยมาเลย แล้วก็ใส่เฝือกที่คอเลยนะ แล้วก็กลับมานอนที่บ้าน กินหยกกินยากัน ก็ให้แฟนออกไปทำงานคนเดียว ส่วนเขาก็นอนรักษาตัวอยู่ที่บ้าน ไอ้ช่วงวันแรกๆเนี่ย เขารู้สึกดีนะ เพราะว่าเขาว่าทำงานมาเหนื่อยละ แล้วพอเวลาคนทำงานเหนื่อยแล้วได้พักอ่ะ มันก็จะรู้สึกดีใช่ป่ะ เขาก็นอนดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยครับ เปิดทีวีดูฟังเพลงบ้าง จนผ่านไปประมาณสักสัปดาห์หนึ่ง ไอ้อารมณ์ที่ตัวเองได้พักผ่อนเนี่ยมันก็เริ่มที่จะเบื่อละ เพราะว่ามันไม่มีอะไรทำอ่ะ อยู่บ้านเฉยๆมันก็เบื่อ เขาก็เลยลองคิดวิธีที่จะเอ๊ะหาอะไรทำดีอ่ะ ก็นอนคิดไปเรื่อยว่าเอ๊ะวันนี้จะทำอะไรดี จะดูหนังเรื่องไหนดี หรือว่าจะฟังเพลงอะไรดี ระหว่างที่กำลังคิดอยู่ มันมีเสียงข้างบนดัง ตุบตับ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  ตุบตับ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 ตุบตุบตุบ เสียงเหมือนคนวิ่งอ่ะอยู่ข้างบนห้องเขา ซึ่งใครที่อยู่อพาร์ตเมนต์เนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันดีว่าเวลาเราอยู่ชั้นเตี้ยกว่าเขาอ่ะเวลามีคนเดินข้างบนหรือว่ามีคนทำอะไรก็แล้วแต่ข้างบนน่ะ เราจะได้ยินเสียงใช่ปะ เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยข้างบนน่ะมันเหมือนมีคนวิ่ง คันว่าตัวเองอ่ะจะลุกขึ้นไปว่าเขาอ่ะมันก็ไกลอยู่เพราะว่า ด้วยความที่มันเป็นอพาร์ตเมนต์ก็เข้าใจแหละว่าบางบ้านก็น่าจะมีเด็กบางบ้านก็น่าจะมีธุระที่จะต้องทำเนาะอาจจะปล่อยเด็กอยู่ห้องคนเดียว ก็ต้องยอมรับสภาพนะครับ ก็นอนฟังเสียงวิ่งอยู่แบบนั้นน่ะ หลายชั่วโมงเหมือนกัน ไอ้เสียงวิ่งเนี่ยก็วิ่งตลอดเลย ตุบตับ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 ตลอดเลย จนเขาก็เอออยากวิ่งก็วิ่งไป ต้องทนน่ะ แต่ด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ยระหว่างที่ เปิดทีวีอยู่ มันมีโฆษณาพิซซ่าขึ้นมา เขาก็เห็นโฆษณาในทีวีนะเขาก็อยากกินนะเขาก็เลยโทรไปตามเบอร์ในทีวีนะครับโทรสั่งพิซซ่ามาสองถาด กะว่าจะมากินให้หนำเลย ก็โทรสั่งพิซซ่าไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงพิซซ่าก็มาส่ง เขาก็อู้ลาปากเลย ก็นั่งกินพิซซ่าในห้อง จนหมดไปกล่องหนึ่ง เริ่มอิ่มละ กินไม่หมด เขาก็เอาแล้วอีกกล่องหนึ่ง จะเก็บไว้กินตอนเย็นไหมหรือว่าจะเก็บไว้ให้แฟนดี ก็คิดไปคิดมา เฮ้ย ข้างบนมันมีเด็กนี่หว่า เพราะว่าได้ยินเสียงเด็กกับวิ่งอยู่ข้างบน เขาก็เลยเออเอาพิซซ่าเนี่ยไปให้เด็กกินดีกว่าเพื่อเด็กอยากจะกินพิซซ่าบ้าง ก็เลยอ่ะเอาก็เอา หยิบพิซซ่าปุ๊บเปิดประตูออกไป ก็เดิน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 ขึ้นไป ด้วยความที่เขาขี้เกียจหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะ แค่ระยะห่างแค่ชั้นเดียว เขาไม่ขึ้นบันไดนะ เขากดลิฟต์ และลิฟต์อะก็มา เขาก็เดินเข้าไปปึ้งลิฟต์ก็ขึ้นไปปื๊ด เปิดแฟบออกมา เขาก็เดินออกมาเดินไปที่ห้องที่อยู่ข้างบนห้องของเขา ก็ไปเคาะประตูป๊อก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  ประตูถูกเปิดออกมา แกรกแกรก แอด แต่ว่ามันเปิดได้ไม่สุด มันเหมือนกับมันติดสายยูอยู่อะ ก็เปิดออกมาแล้วมันก็จะเห็นแค่ช่องประมาณหนึ่งเนาะเขาก็เปิดออกมามันติดสายยูอยู่ แล้วก็มีหน้าผู้หญิงคนหนึ่งชะโงกมา ก็ถามว่า มาหาใครคะ ตัวของผู้ชายก็เลยบอกว่า อ๋อพอดี ผมได้ยินเสียงเด็กวิ่งนะครับ ผมเอาพิซซ่ามาให้อ่ะเนี่ยผมยังไม่ได้กินเลย คุณจะรับไปไหมเอาไปให้เด็กกิน ผู้หญิงก็ทำหน้าแบบ เออฉันฉันกินข้าวแล้วค่ะ แล้วลูกๆของฉันน่ะก็ไม่อยากกินด้วย เอาไว้คราวหน้าก็แล้วกันนะคะ ตัวของผู้ชายคนนี้เขาก็เฟลดิ อุตส่าห์เอาของมาให้อ่ะแล้วเจอคำพูดตอบแบบนี้เขาก็เฟลใช่ไหม เขาก็เออไม่เอาจริงๆหรอเก็บไว้ก่อนก็ได้นะเอาเก็บไว้ก่อนก็ได้ถ้าหิวเมื่อไหร่ค่อยกินก็ได้ ผู้หญิงก็ทำหน้าแบบเออเออจะเอาดีไม่เอาดี เออเออเอาเอาก็ได้ค่ะ แต่ประตูไม่เปิดออกมานะ ผู้หญิงบอกว่าให้ผู้ชายอะ ตะแคงพิซซ่าให้ใส่เข้าไปให้เขา ผู้ชายก็บอกว่า เฮ้ยตะแคงไม่ได้ครับเดี๋ยวตะแคงอ่ะเดี๋ยวหน้ามันจะไหลมารวมกันนะเดี๋ยวมันจะเละ ผู้หญิงก็เออตะแคงมาเลยค่ะตะแคงมาเลยค่ะไม่เป็นไรฉันกินได้ เขาก็อาตะแคงก็ตะแคง ก็จับพิซซ่าฮะ ตะแคงออกมา กำลังจะยื่นเข้าไปในซอกของประตูที่เป็นซอกที่เปิดแง้มออกมา แต่ในจังหวะที่กำลังจะยื่นพิซซ่าเข้าไป เขาบอกว่ามันมีเด็ก มีเด็กอยู่สามคน เหมือนกับเอาหัว โผล่โผล่มาตรงร่องประตู แล้วก็โผล่แบบเรียงกันเหมือนคล้ายๆหนัง comedy อ่ะ เวลาที่จะมีคนแอบดูใครสักคนหนึ่งอ่ะ ก็จะมีหัวเรียงต่อกันจากข้างล่างขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนเงี้ยเหมือนชะโงกดูอ่ะแอบดูอ่ะ เขาก็เลยบอกอ้ายหนู นี่ไงนะเอาพิซซ่ามาให้อ่ะลูกเอาไปกินกันนะเอาไปกินกันนะ แล้วเขาก็เลยยื่นพิซซ่าเนี่ย ขึ้นสูงเหนือกว่าหัวผู้หญิงคนนั้น เพราะว่าหัวผู้หญิงคนนั้นน่ะ มันมันติดกับหัวเด็กข้างล่างสามคนใช่ไหม คือนึกภาพออกไหมอ่ะ คือข้างล่างอ่ะก็จะมีหัวเด็กที่แอบมอง แล้วถัดมาจากหัวเด็กอีกคนหนึ่งก็จะมีหัวเด็ก แล้วก็จะมีหัวเด็ก แล้วก็จะมีหัวผู้หญิง คือหัวเรียงกันอยู่สี่คน เขาก็เออแปลกๆดีเนาะ จะมารับของเนี่ยทำไม ไม่ยอมรับดีๆจะเปิดออกมาหมดก็ไม่ได้ แต่เขาก็เข้าใจแหละว่า สงสัยคงจะกลัวว่าเอ้ยเราเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่ากลัวว่าเป็นโจรหรือเปล่า ก็เข้าใจ อ่ะก็ส่งพิซซ่าเสร็จปุ๊บ ก็หันหลังเตรียมตัวจะเดินไปที่ลิฟต์ เพื่อที่จะกดลงไปที่ชั้นของตัวเอง ระหว่างที่ กำลังเดินอยู่เนาะเขาก็เอะใจนะเออ ทำไม บ้านนี้เนี่ยมันแปลกๆเนาะรับของกันแปลกๆอืมก็เดินคิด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  จนมีอยู่แวบหนึ่ง เขาคิดขึ้นได้เลยว่า เฮ้ย มันประหลาดแล้ว มันไม่ใช่แน่ๆมันไม่มีใครที่สามารถทำแบบนี้ได้แน่ๆเขาก็คิดแวบขึ้นมาได้เลย ก็เลยวิ่งเข้าไปที่ลิฟต์กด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  ลิฟต์ก็ค่อยๆเลื่อนขึ้นมาจากชั้นล่างนะครับค่อยๆขึ้นมาปึ๊บ เขาก็กดย้ำใหญ่เลยกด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  ระหว่างที่กดเนี่ย ก็หันไปดูที่ห้องนั้นด้วย ปรากฏว่าห้องนั้นน่ะ ก็ยังถูกแง้มอยู่ แล้วก็ยังมี หัวของคนสี่คนน่ะ แอบดูเขาอยู่จากห้องเหมือนเดิม ซึ่งมันยิ่งตอกย้ำเลยว่า โอ้โหมันใช่อย่างที่เขาคิดแน่นอนอ่ะรีบกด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  ลิฟต์มาปึ้งเปิดประตูแฟบเขาเข้าไปลิฟต์ปุ๊บ กดลิฟต์ปิด ลิฟต์ลงมาที่ชั้นล่าง เขาก็รีบวิ่งไปที่ห้องเลยวิ่ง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 กดโทรศัพท์ ฮัลโหล คุณตำรวจนะครับรีบมาด่วนเลยเกิดเหตุแล้ว ก็เรียกตำรวจมาเลยฮะ สักพักหนึ่งประมาณสักไม่เกินสิบห้านาทีตำรวจก็มา แล้วก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาก็เลยบอกว่า ขึ้นไปดูข้างบนเลยไปดูข้างบนเลยมันมีเหตุการณ์แปลกๆอยู่ที่ห้องห้องเนี้ยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ตำรวจก็พากันขึ้นไปก็ไปเคาะประตูห้อง ผู้หญิงคนนี้ก็เคาะปกปกปก เปิดประตูหน่อยครับนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดประตูหน่อยครับเคาะปอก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  ปรากฏว่าในห้อง ไม่ได้มีใครออกมาเปิดประตู เสียงในห้องเนี่ยเงียบกริบเลย จนตำรวจเนี่ยเรียกอยู่นาน จนเขาก็เลยลงไปคุยกับนิติว่าเออเนี่ยห้องเนี้ย มีพฤติกรรมน่าสงสัยทำไมถึงไม่เปิดประตู ก็เลยขออนุญาตนิติเนี่ย แงะประตูเข้าไปก็มีการพังประตูเข้าไป ปรากฏว่าพอพังประตูเข้าไป ในห้องอ่ะคือไม่มีอะไรเลย ในห้องไม่มีใครอยู่สักคนเลย ตำรวจก็เลยถามว่าเอา ไหนบอกว่ามีเหตุการณ์แปลกๆไง ในห้องไม่เห็นมีใครอยู่เลย มีสิมีสิเมื่อกี้ ผมยังเห็นอยู่เลยผมเอาพิซซ่ามาให้เขาอะยังอยู่ในห้องอยู่เลยพิซซ่า เขาก็มองไปที่กลางห้อง ปรากฏว่ามีพิซซ่าของผู้ชายคนนี้อยู่กลางห้องจริงๆแต่ว่าในกลางห้องอะไม่มีคน เขาก็เลยเดินไปที่ ระเบียงหลังห้อง ปรากฏว่าระเบียงหลังห้องก็ไม่มีใคร ก็เลยลองดูที่ห้องน้ำไขประตูแก๊กแก๊กแก๊กเปิดแอดเข้าไป เชื่อไหมว่าในห้องน้ำอ่ะ มันมีศพอยู่สี่ศพ คือมีศพผู้หญิง นอนเสียชีวิตอยู่ พร้อมกับเด็กอีกสามคน ที่นอนเสียชีวิตอยู่ โดยที่เด็กอีกสามคนน่ะ เสียชีวิตโดยที่ ถูกตัดหัวทุกคนเลย นั่นมันยิ่งตอกย้ำในความคิดเขาได้เลยว่า ไอ้ตอนที่เขาเปิดประตูเนี่ย เขาบอกว่าคนธรรมดา ไม่สามารถที่จะเอียงคอ เข้ามาหากันแบบหัวติดกันได้อยู่แล้วอ่ะ คือถ้าหัวมันไม่ได้ลอยอยู่กลางอากาศอ่ะ มันไม่สามารถที่จะเอาหัวมาเรียงชนกันได้อ่ะ เขาก็เลยโอ้โหแล้วนี่เจออะไรวะเนี่ย ก็เลยมีการ เป็นคดีกันในตอนนั้น ตำรวจเขาก็พาเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนาะมาเก็บศพ มาชันสูตรศพกัน แล้วหลังจากนั้นนะก็เลย ไปสืบหาข้อมูลว่าเฮ้ยใครเป็นเจ้าของห้องนี้แล้วก่อนหน้านี้มีใครมาอยู่กับผู้หญิงคนนี้หรือเปล่า ปรากฏว่า หลังจากที่ไปสืบดูก็ได้ตัวคนร้ายมาว่าน่าจะเป็น สามีของผู้หญิงคนนี้แหละอาจจะ ผิดใจกันหรือว่าอะไรกันก็ไม่รู้แหละ ก็เลยลองเรียกมาสืบสวนดู ปรากฏว่าผู้ชายที่เป็นสามีเนี่ย ก็รับสารภาพว่า เขาทำไปเพราะเขาโมโหเขาทะเลาะกันและเขาโมโหก็เลยเหมือนกับมีการฆ่าตัวของผู้หญิงคนนี้ แล้วก็ฆ่าลูกของตัวเองด้วย แต่ว่าพอฆ่าแล้วมันไม่หนำใจไงก็เลยมีการ ชำแหละศพของลูกตัวเองโดยการ ตัดหัวลูกตัวเองเนี่ยออกทั้งสามคนเลย และสุดท้ายก็เป็น คดีกันไป ในในเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนาะ ซึ่งนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่ตัวของผู้ชายคนนี้เขาไปเจอมานะครับแล้วเขาก็เอามาโพสต์ไว้ในเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะครับแล้วผมก็ไปอ่านเจอมาแล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟังนั่นเองนะครับ เรื่องประมาณนี้ครับผม